ต่อกันที่จังหวัดตรังนะคะ โดยที่จังหวัดตรังเองก็ได้มีการเตรียมการอุทกภัยไว้ด้วยค่ะ โดยชลประทานจังหวัดตรังค่ะ ก็เตรียมรับมือมวลน้ำที่ไหลมาจากอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งจะทำให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำตรังเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น พร้อมกับเตือนประชาชนนะคะ ที่อาศัยอยู่ในริมฝั่งแม่น้ำให้เตรียมรับมือสถานการณ์น้ำและขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงค่ะ นายธนิต หยูทองผู้อำนวยการโครงการชลประทานตรังเปิดเผยค่ะว่าได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่โครงการชลประทานตรังออกสำรวจปริมาณน้ำตามสถานีวัดน้ำตามลำคลองต่างๆ โดยเฉพาะสถานีวัดน้ำแม่น้ำตรังเพื่อตรวจสอบปริมาณน้ำซึ่งพบว่ายังสามารถรองรับน้ำได้อีกจำนวนมากถึงแม้ว่าในพื้นที่จะเกิดฝนตกติดต่อกันมา2วันแล้วแต่ปริมาณน้ำในคลองน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นไม่มากสิ่งที่น่ากังวลคือมวลน้ำจากอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชที่จะไหลมารวมกับแม่น้ำตรังที่อำเภอรัศดาและจะส่งผลให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำตรังเพิ่มสูงขึ้น ขณะที่ทางชลประทานตรังนะคะก็ได้มีการเตรียมความพร้อมทางเครื่องสูบน้ำและเครื่องจักรหากเกิดน้ำท่วมก็จะสามารถปฏิบัติงานได้อย่างทันทีพร้อมขอให้พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำตรังโดยเฉพาะอำเภอรัศดาอำเภอห้วยยอดและอำเภอเมืองตรังเฝ้าระวังและสังเกตปริมาณน้ำที่ไหลหลากลงมาหากมีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นก็ขอให้อพยพสิ่งของขึ้นที่สูงหรือย้ายไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยพร้อมกับแจ้งผู้นำชุมชนหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้เข้าไปช่วยเหลือค่ะ
ด้านสถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดตรังนะครับได้ฝากเตือนประชาชนในพื้นที่อำเภอนาโยงที่อาศัยอยู่ตามแนวเทือกเขาบรรทัดโดยเฉพาะบริเวณที่ลาดเชิงเขาและบริเวณน้ำตกต่างๆให้ระมัดระวังการเกิดน้ำป่าไหลหลากส่วนประชาชนและนักท่องเที่ยวควรงดการเดินทางไปท่องเที่ยวบริเวณน้ำตกในช่วงนี้นะครับเนื่องจากมีความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำป่าไหลหลากและอาจจะเกิดอันตรายได้ครับ